วันนี้ได้มาเป็นตัวแทนของแบรนด์ยูกิคูณสามคอลลาเจนนะคะ เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์เนาะพี่หญิงก็
คนแรกของแบรนด์ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์จริงๆแบรนด์ยูกิก็คือมีมานานแล้วเหมือนกันนะคะ
ประมาณ สามปีค่ะ
แต่ว่าพี่หญิงเพิ่งเพิ่งได้มีคุณ
เพิ่งเปลี่ยนสูตรปรับสูตรใหม่ เพิ่มสารสกัดเพิ่มขึ้น แล้วให้ ให้มันแบบกินแล้วเห็นผลดีขึ้น
กินแล้วกินแล้วดีคืออ่ะใช่แล้วก็จะบอกว่าก่อนที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะก็พี่หญิงอ่ะจัดให้จริงๆอ่ะมีทั้งเวย์โปรตีนด้วยนะคะก็เลยรู้สึกว่าตอนเนี้ยก็คือในบริษัทของของพี่หญิงอ่ะมีไม่ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนมีอะไรอีกคะพี่หญิง
มี Whey Protein ค่ะ แล้วก็มีกาแฟเพื่อสุขภาพ มีโกโก้เพื่อสุขภาพสำหรับสาย Keto ค่ะ
เลิศ
ทำไม
แล้วก็
มาก
ทำไมถึงเลือกพิงกี้มาเป็นพรีเซนเตอร์คะ
คือ คืออย่างแรกคือเขาสวย แล้ว แล้วเป็นนางเอก แล้วยังไงดีอะ คือเขามีทุกอย่างที่ ที่เราตามหาอยู่อะค่ะ
ค่ะ
แล้วยิ่งพอมาทำงานด้วยอะ ต้องบอกเลยว่าน้องน่ารักมากๆคือมัน
ขอบคุณค่ะ
มันไม่ใช่เฉพาะแค่หญิงคนเดียวที่ประทับใจกับการทำงานกับน้อง การที่น้องเป็นนางเอกอยู่ในวงการมานานขนาดนี้ พอได้ทำงานด้วยต้องบอกเลยว่ารู้สึกถึงความเป็นมืออาชีพ น่ารัก เป็นกันเอง
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันเนี้ย
เขิน
ทุกคนแบบตัวแทนอะ คือหญิงเห็นได้เลยว่าวันนี้แบบไปนั่งเล่น TikTok กับน้อง แล้วน้องก็แบบคือยินดีแล้ว
ใช่
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือว่าขอบคุณพิงกี้มาก เพราะว่าน้องแบบคือเขาไม่ได้แคร์แค่หญิงคนเดียว แต่ว่าเขาจะแคร์ทุกคนที่อยู่ตรงหน้า
แค่ทุกคน ใช่
ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่ทำงานด้วยกัน หรือแม้แต่กระทั่งวันนี้ที่เจอตัวแทนนะคะ คือแบบขอบคุณแล้วรู้สึกตัวเองโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้น้องมาเป็นพรีเซนเตอร์ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะพี่หญิงขอบคุณค่ะพี่หญิง
พิงกี้ล่ะคะพอได้มาร่วมงานกับอ่ายูกิกับแบรนด์บินรู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะ เอ่อเมื่อกี้ที่เข้าไปพูดกับตัวแทนอะค่ะก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่เป็นพรีเซนเตอร์ปัจจุบันไม่ได้แค่เป็นพรีเซนเตอร์เฉยๆนะคะไม่ได้แค่มายืนแล้วก็รับตังค์เขาแล้วก็กลับบ้านแต่วันนี้คือเรามองในฐานะของการเป็นนักนักขายด้วยเพราะเราอีก part หนึ่งเราก็เป็นนักขายด้วยเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าอันนี้คือทีมมันคือทีมเราก็จะทำยังไงให้แบรนด์ของยูกิอะค่ะเป็นที่ต้องการแล้วคนทุกคนก็มาซื้อของของเราแล้วก็ได้ผลจริงในการกินเราก็เลยรู้สึกว่าฐานะของพรีเซนเตอร์ยุคปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วก็วันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวต้องทำงานกันอีกเยอะค่ะแล้วก็ต้องต้องทำให้เขาเรียกว่าต้องมามาดู TikTok กันอีกเยอะเนาะเราต้องมาทำคอนเทนต์อีกเยอะเลยค่ะใช่
อืมใช่ ค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้ก็ยังพร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือ คือวินแบรนด์อะเราเราเราเห็นแล้วค่ะว่าคนไทยและคนทั่วโลกอะค่ะเริ่มใส่ใจสุขภาพมากขึ้น คือเป้าหมายเราอะมันไม่ใช่แค่เมืองไทยนะ เป้าหมายเราคือจริงๆแล้วอยากให้สินค้าเราอะไปทั่วโลก ดังนั้นแบบตั้งแต่ประมาณเกือบเกือบสองปีแล้วค่ะ ปีกว่าแล้วที่เราอะใส่ใจในเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพ สินค้าทุกตัวจะถูกตรวจสอบอย่างดี เช็คทุกอย่าง แล้วก็มั่นใจว่าไม่มีการเปลี่ยนสูตร เพราะว่าทุกทุกล็อตที่เข้ามาคือจะส่งตรวจเองหมดเลยอะค่ะ แล้วคนกินได้ผล ลูกค้าชอบรสชาติ และสุดท้ายก็คือตัวแทนที่มาขายก็มีรายได้ที่ดีด้วยค่ะ
อ่ะพิงกี้ฟังหน่อยละกันค่ะสำหรับแบรนด์วินในวันนี้กับตัวคอลลาเจนที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้มองในมุมของการที่ใครอยากมาเป็น partner หรือใครที่อยากมาทำธุรกิจนะคะที่มีพรีเซนเตอร์เป็นพิ้งกี้สาวิกานะคะแล้วก็อยากที่จะได้เขาเรียกว่ารับประทานด้วยก็ลองนะคะเข้ามาในเพจของเอ่อเพจอะไรนะเพจอะไรนะคะพี่
วิน Body Solution หรือทักตัวแทนทุกคนทั่วประเทศได้เลยค่ะ สามารถเห็นใครขายหน้าเฟซหรือใน TikTok ทักไปถามได้เลยค่ะ ถ้าเป็นตัวแทนวินแบรนด์สามารถสมัครตัวแทนได้ด้วยกันค่ะ